รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ดอกเตอร์สุริยา ชิณพงศ์ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยนครปฐม พระตำหนักสวนกุหลาบมัธยม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต เก้า หนึ่ง ด้านการกำหนดนโยบาย การบริหารจัดการสถานศึกษา หนึ่งจุดหนึ่ง จัดระบบการประกันคุณภาพ และนำผลการประเมินไปใช้พัฒนาคุณภาพสถานศึกษา จัดโครงสร้างที่เอื้อต่อการพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา มีการกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา และประกาศให้กลุ่มผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งภายในและภายนอกรับทราบ มีแผนปฏิบัติการประจำปี รวมถึงกำหนดวิธีการดำเนินงานกิจกรรมโครงการที่สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา โดยใช้กระบวนการวิจัย การจัดประสบการณ์เรียนรู้ การส่งเสริมการเรียนรู้ การวัดและประเมินผล การพัฒนาบุคลากร และการบริหารจัดการเพื่อให้บรรลุเป้าหมายตามมาตรฐานที่กำหนดไว้ มีการติดตามตรวจสอบคุณภาพทางการศึกษา ทั้งระดับบุคคลและระดับสถานศึกษา อย่างน้อยภาคเรียนละหนึ่งครั้ง ดำเนินการประเมินคุณภาพภายใน และนำการประเมินคุณภาพภายในของสถานศึกษา มาวิเคราะห์ สังเคราะห์ และเลือกสรรข้อมูลสารสนเทศ เพื่อนำไปใช้ให้เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาการบริหาร และการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง หนึ่งจุดสอง กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ นโยบาย และแผนกลยุทธ์ ได้ดำเนินการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และนโยบายไว้อย่างชัดเจน อีกทั้งได้จัดทำแผนกลยุทธ์ แผนปฏิบัติการประจำปี แผนภูมิโครงสร้างการบริหารงาน ที่สอดคล้องและเหมาะสมกับสภาพบริบทของสถานศึกษา หนึ่งจุดสาม สร้างความสัมพันธ์และการมีส่วนร่วมของครู บุคลากรในสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และสังคม ได้ดำเนินการจัดทำแผนการสร้างความสัมพันธ์ และการมีส่วนร่วม โดยจัดประชุมครูอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง จัดประชุมกรรมการสถานศึกษาอย่างน้อยภาคเรียนละหนึ่งครั้ง และจัดประชุมผู้ปกครองและชุมชนอย่างน้อยภาคเรียนละหนึ่งครั้ง รวมทั้งได้ดำเนินการทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับหน่วยงานต่างๆด้านการศึกษา อาทิเช่น มหาวิทยาลัยมหิดล มหาวิทยาลัยศิลปากร สอง ด้านการบริหารการจัดการเรียนรู้ สองจุดหนึ่ง บริหารการพัฒนาหลักสูตร ได้ดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารหลักสูตร และวิชาการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยศึกษาวิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐาน ความต้องการของผู้เรียน ชุมชน ท้องถิ่น และหลักสูตรแกนกลาง โดยบูรณาการคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยม เพื่อจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา มีการตรวจสอบและประเมินหลักสูตรสถานศึกษา รวมทั้งนำเสนอหลักสูตรสถานศึกษา พร้อมทั้งนำเสนอหลักสูตรสถานศึกษา ต่อคณะกรรมการบริหารหลักสูตร และวิชาการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน จัดทำประกาศ คำสั่ง ใช้หลักสูตรสถานศึกษา นำมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดไปสู่การปฏิบัติในชั้นเรียนจริง จัดทำวิจัยและประเมินติดตามหลักสูตรเป็นปัจจุบัน ถูกต้องและนำมาใช้ได้จริง สองจุดสอง บริหารจัดการกระบวนการเรียนรู้ ได้ดำเนินการจัดทำคำสั่งแต่งตั้งครูประจำชั้น หรือครูประจำวิชา โดยกำหนดรูปแบบกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่ชัดเจน อาทิเช่น การใช้ ดี แอล ที วี ดี แอล ไอ ที Active Learning สเต็ม เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้ครูจัดทำหน่วยการเรียนรู้ และมีแผนการจัดการเรียนรู้ทุกคนอย่างน้อยคนละหนึ่งรายวิชา จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้มีองค์ประกอบครบถ้วน เน้นกิจกรรมการเรียนรู้แบบปฏิบัติ ใช้สื่อนวัตกรรมแหล่งเรียนรู้เหมาะสมกับเนื้อหา มีร่องรอยการตรวจแผนการสอนก่อนครูจะใช้สอนทุกครั้ง มีวิธีการปฏิบัติที่ดีอย่างน้อยภาคเรียนละสองชิ้น และมีบันทึกหลังสอนทุกครั้ง สองจุดสาม จัดระบบและนิเทศการจัดการเรียนรู้ ได้ดำเนินการจัดทำคำสั่งแต่งตั้งผู้นิเทศภายใน ทำแผนการนิเทศภายในอย่างเป็นระบบ และครอบคลุมทุกห้องเรียน โดยครูผู้สอนปฏิบัติตามแผนการนิเทศอย่างสม่ำเสมอ มีการบันทึกการนิเทศภายในที่เป็นปัจจุบันและตรงตามปฏิทินที่กำหนด มีร่องรอยหลักฐานที่ครูนำข้อเสนอแนะจากการนิเทศไปสู่การปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง และมีผลการจัดการเรียนรู้ในระดับที่ดีขึ้น สองจุดสี่ จัดระบบและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียน ได้ดำเนินการกำหนดนโยบายระบบการวัดและประเมินผลนักเรียนอย่างชัดเจนดังนี้ หนึ่ง มีปฏิทินการวัดและประเมินนักเรียนไว้อย่างชัดเจน สอง มีรูปแบบการวัดและประเมินผลอย่างชัดเจน สาม มีร่องรอยการประเมินผลของนักเรียนทุกห้องเรียนอย่างถูกต้องเป็นปัจจุบัน อาทิ ปพห้า ปพหก สี่ มีหลักฐานและการบันทึกร่องรอยการวัดและประเมินผลการเรียนของผู้เรียน การประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ การประเมินสมรรถนะตามหลักสูตร การประเมินอ่านคิดวิเคราะห์และเขียน การประเมินมาตรฐานตัวชี้วัด ทุกตัวชี้วัดหลังการสอนจบทุกครั้ง มีหลักฐานและร่องรอยบันทึกของทุกห้องทุกชั้นเรียน ที่เป็นปัจจุบัน และมีเอกสารงานธุรการประจำของครู และนักเรียนมีลายมือชื่อผู้บริหาร สองจุดห้า บริหารจัดการเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการเรียนรู้ ได้ดำเนินการกำหนดนโยบายการใช้ ไอ ซี ที ในสถานศึกษาอย่างชัดเจน มีอินเทอร์เน็ตสำหรับการเรียนรู้ภายในห้องสมุด ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ และห้องเรียนอย่างครอบคลุม มีข้อมูลสารสนเทศด้านการอ่าน การเขียน การคิดคำนวณ และด้านการสื่อสารภาษาอังกฤษเพื่อการพัฒนาที่เป็นปัจจุบัน มีบันทึกการนิเทศด้านเทคโนโลยีสารสนเทศอย่างน้อยภาคเรียนละ สอง ครั้ง มีการติดตามและประเมินผลรายงานอย่างต่อเนื่อง สาม ด้านการบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา สามจุดหนึ่ง บริหารจัดการงบประมาณการเงินและสินทรัพย์ โดยดำเนินการตามระบบการจัดการงบประมาณ การเงินและสินทรัพย์ถูกต้องตามกฎหมาย ระเบียบแบบแผนทางราชการ มีความโปร่งใสและตรวจสอบได้ และเป็นปัจจุบัน ทั้งทะเบียน บัญชีการเงินงบประมาณ นอกงบประมาณ และเงินอื่นๆ และทะเบียนบัญชีวัสดุครุภัณฑ์ มีการจัดซื้อจัดจ้างอย่างถูกต้องและเป็นปัจจุบัน สามจุดสอง บริหารและพัฒนาทรัพยากรบุคคล โดยดำเนินการวิเคราะห์ สังเคราะห์ เพื่อจัดทำแผนอัตรากำลัง มีการกำหนดมาตรฐานภาระงานครู มีแผนการสรรหาและแผนพัฒนาครู สามจุดสาม บริหารจัดการอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อมบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ โดยดำเนินการบริหารจัดการและใช้ประโยชน์อาคารสถานที่อย่างคุ้มค่า เหมาะสมกับบริบท บริเวณสนาม อาคารเรียน อาคารประกอบสะอาด ร่มรื่น ปลอดภัย สามจุดสี่ บริหารกิจการนักเรียนและจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยดำเนินการจัดทำข้อมูลสารสนเทศนักเรียนเป็นรายบุคคล อย่างเป็นระบบ มีการจัดทำเครื่องมือตรวจสอบและสรุปผลการคัดกรองนักเรียนเป็นรายบุคคล สี่ ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ สี่จุดหนึ่ง วางแผนและพัฒนาตนเองด้านความรู้และคุณลักษณะบุคคลสำหรับผู้ดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา
My name is Pan Sai. I am exchange student from Thailand. This is Doctor Surya Chinapong.
สี่จุดสอง ส่งเสริมและพัฒนาผู้อื่นด้านความรู้ ทักษะ คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ สี่จุดสาม เป็นผู้นำในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ร่วมสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้แก่ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ห้า งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ปฏิบัติงานอื่นที่ได้รับมอบหมายที่เกี่ยวข้องกับภารกิจของสถานศึกษา ตามนโยบายของรัฐบาล กระทรวง และส่วนราชการเจ้าสังกัด มีผลสำเร็จตามนโยบายดังกล่าว ทั้งทางด้านปริมาณและคุณภาพ ด้วยความรวดเร็วตามระยะเวลาที่กำหนด การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ หนึ่ง มีความซื่อสัตย์สุจริต รักษาประโยชน์ส่วนรวม ไม่อาศัยหรือยินยอมให้ผู้อื่นใช้อำนาจและหน้าที่ของตนเพื่อแสวงหาประโยชน์ สอง การปฏิบัติตามกฎระเบียบ กฎหมาย นโยบาย และคำสั่งของผู้บังคับบัญชา สาม มีความวิริยะอุตสาหะ ตรงต่อเวลา และอุทิศเวลาให้แก่ราชการ สี่ การมีจิตสำนึกที่ดี มุ่งบริการต่อกลุ่มเป้าหมาย ต่อผู้รับบริการโดยไม่เลือกปฏิบัติ ห้า การรักษาคุณภาพมาตรฐานวิชาชีพ และจรรยาบรรณวิชาชีพ หก การรักษาภาพลักษณ์และความสามัคคีในองค์กร ชุมชน และสังคม ตลอดระยะเวลา หก เดือนที่ผ่านมา โรงเรียนได้รับผลรางวัลมากมาย เช่น หนึ่งโรงเรียน หนึ่งนวัตกรรม ระดับภาค เหรียญทองแดงของคุรุสภา โอเบกอาวอร์ด สถานศึกษายอดเยี่ยมขนาดใหญ่เหรียญทอง โอเบกอาวอร์ด รองผู้อำนวยการด้านบริหารจัดการ ชนะเลิศ โอเบกอาวอร์ด ครู ด้านนวัตกรรม ชนะเลิศ รองชนะเลิศ โครงการอัจฉริยะเยาวชนประกันภัยครั้งที่สิบ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งตอบปัญหาธรรมะ โรงเรียนสีเขียว รองชนะเลิศอันดับสองการแข่งขันตอบปัญหาความถนัดทางภาษาบาลี แพทเจ็ด นิทรรศการยุวกาชาดระดับสาม ชนะเลิศ งานวันสถาปนายุวกาชาด รางวัลชมเชย สวนสนาม งานวันสถาปนายุวกาชาด ประกวดคหกรรมยุวกาชาดระดับสาม รางวัลชมเชย รางวัลชมเชย To be Number One Teen Dance ระดับภาค รางวัลชนะเลิศการอ่านฟังเสียงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โครงการธนชาติ รางวัลรองชนะเลิศมารยาทไทยระดับมัธยมศึกษาตอนต้น รางวัลผู้นำการเปลี่ยนผ่านการศึกษาสู่ยุคปัญญาประดิษฐ์ ดอกเตอร์สุริยา ชิณพงศ์ รางวัลสมาคมผู้ปกครองและครูดีเด่น สมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยนครปฐม พระตำหนักสวนกุหลาบมัธยม ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา โรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยนครปฐม พระตำหนักสวนกุหลาบมัธยม ได้รับผลรางวัลมากมาย ทั้งนี้เกิดจากความร่วมมือร่วมใจของครูและบุคลากรทางการศึกษา นักเรียน ภายใต้การบริหารงานโดย ท่านดอกเตอร์สุริยา ชิณณะพงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยนครปฐม พระตำหนักสวนกุหลาบมัธยม